สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะเรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์นะคะไพ่10ดาบเตือนในเรื่องของสุขภาพเลยนะคนวันอาทิตย์วันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะบางคนเป็นหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นนะคะบางคนอาจจะเคล็ดขัดยอกนะคะช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงเอวช่วงสะโพกหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกก็ได้ด้วยนะบางคนเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการรักษาทางแพทย์แผนจีนได้นะเพราะ10ดาบเนี่ยนะคะเรียกว่าเกี่ยวข้องกับพวก ปลูกฝีนะคะนะฝังเข็มนะคะฉีดยาก็ได้ด้วยนะคะไพ่10ดาบใบนี้นะคะเรียกว่าปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะกำลังสิ้นสุดลงแล้วนะคะเรียกว่ารอคอยการฟื้นคืนชีพนั่นเองนะคะ Chariot นะคะป่วยไม่ได้นะคะเจ็บไม่ได้นะคะเรียกว่าต้องลุยต้องสู้นะคะด้วยงานด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบนั่นเองนะคะไพ่ Chariot เนี่ยชีพจรลงเท้าการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นงานในงานนอกนะคะหรือว่าหลายๆอย่างอาจจะต้องดูแลควบคุมด้วยตัวเองนะคะและไพ่ใบนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการติดต่องานประสานงานเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะ เรียกว่าไพ่ Chariot เนาะเป็นไพ่ของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศหรืออาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้นะคะเรียกว่าวันนี้คนวันอาทิตย์จะทำอะไรต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะนะเรียกว่าต้องวางแผนให้ดีด้วยนะคะ3ดาบนะคะอาจจะมีเหตุการณ์เฉพาะหน้านะคะให้ต้องแก้ไขนะคะหรือว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ได้ทันคิดนะคะก็ได้ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดควบคุมในเรื่องของอารมณ์คำพูดให้ดีนะคะพูดให้น้อยทำให้มากนะคะนิ่งนะคะนะแล้วก็ให้ผลงานเนี่ยนะคะแสดงความเป็นตัวตนของเราจะดีกว่านะคะ เพราะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีคนที่เขาอาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้ถูกใจเรานะคะอาจจะมีบ้างการถูกติฉินนินทาให้ร้ายใส่ร้ายต่างๆนานานะคะไม่ต้องไปสนใจเลยนะเรียกว่าทำงานนะคะนะทำงานนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเรานะคะหรือทำสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่เนี่ยให้ออกมาดีที่สุดนะคะนะอันนี้จะเป็นการเรียกว่าเป็นการโต้ตอบได้ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วพวกไพ่3ดาบนะคะวันนี้อาจจะเหนื่อยกับบริวารเหนื่อยกับลูกน้องนิดนึงนะคะบางอย่างอาจจะแบบลูกน้องไม่ได้ดังใจนะคะหรือว่า เพื่อนอาจจะไม่ได้ดังใจบางอย่างมันก็เลยทำให้เราต้องตัดสินใจเอง หรือว่าอาจจะต้องทำเองนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองงานของเพื่อนร่วมงานงานของลูกน้องนะคะ อาจจะต้องลงไปช่วยเหลือลงไปช่วยจัดการสิ่งต่างๆนะคะ ก็ทำให้เรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าขยันมากได้เงินมากนะคะ วันนี้ขยันน้อยได้เงินน้อยนะคะ การเงินจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเสียเหงื่อแล้วจะได้เงินนะคะ เรียกว่าจะมาจากงานที่ตัวเองทำนะคะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบจริงๆลองไปดูนะคะ ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ส่วนความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักนะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่นะคะ ต่างก็มองไปในเรื่องของคำว่าอนาคตนะคะ การงานความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ ก็เลยอาจจะทำให้วันนี้รักอาจจะดูเงียบดูเหงาไปบ้างนะคะ หรือบางคู่เนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีความหึงหวงความงอนกันนะคะ ความไม่ไว้ใจกันด้วยตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก หรือคนรักของคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนั่นเองนะคะ ยังไงก็พยายามมีอะไรทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เรียกว่าอย่าใช้อารมณ์หรืออย่าใช้คำพูดที่ อาจจะแบบกระทบกระเทือนจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ เรียกว่าต้องรักษาน้ำใจกันเอาไว้บ้างนะคะ จะพูดอะไรเพราะคนวันอาทิตย์พูดจาตรงผงผางนะคะ เรียกว่าบางครั้งพูดขวานผ่าซาก ใครที่อยากจะได้รถนะคะนะวันนี้ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะใครที่จะซื้อรถซื้อบ้านนะคะ ดูเอกสารให้ดี สุขภาพนะคะ ก็เรียกว่าสุขภาพนี่ไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ คนวันอาทิตย์วันนี้นะคะ เรียกว่า บางคนนี่เจ็บหน้าอก เจ็บทรวงอกนะคะ บางคนไอนะคะ บางคนเจ็บคอ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบปอดทางเดินหายใจนะคะ เรียกว่าเกิดจากการทำงานหนักนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลย เขาคือคู่แท้ของเธอค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข7มีเลข3นะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ไปบริจาคโลหิตทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าวัดนะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยนะคะ แล้วก็เดินทางไปไหนเช็คสภาพรถให้ดีๆนะ มันอาจจะมีปัญหาหงุดหงิดได้ระหว่างทางนะคะ บางคนรถอาจจะต้องเข้าศูนย์เข้าซ่อมนะคะ ในช่วงนี้ มาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะ คนวันจันทร์เดอะมูนเลยนะ ช่วงนี้เครียดนะคะนะ วิตกกังวลนะคะนะ บางคนนี่เครียดกับงานเครียดกับคนนะคะเหนื่อยกับในเรื่องของการเงินจะเอายังไงดีกับชีวิตช่วงนี้นะคะ อาจจะเกิดความสับสนความเหนื่อยความเหนื่อยนะคะ เรียกว่าไม่อยากจะเจอผู้คนไม่อยากจะพบเจอใครนะคะ อยากจะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ อยากจะอยู่เงียบๆนะคะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครเลย ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยจะไว้ใจใครด้วยนะคะ เรียกว่ากลัวการถูกติฉินนินทานั่นเองนะคะ เรียกว่าบางอย่างก็เลยเหมือนกับว่ากำกืนฝืนทนกืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะคะ บางคนนี่น้ำตาตกในนะคะ เพราะว่าบางอย่างไม่กล้าที่จะพูดหรือว่าไม่กล้าที่จะบอกใครนะคะ บางคนนี่เรียกว่าไม่ได้มีเพื่อนเยอะไม่ได้มีเพื่อนมากนะ เรียกว่าอาจจะมีเพื่อนน้อยนั่นเองนะคะการงานวันนี้มีบ้างเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะแต่ก็ดูให้ดีในเรื่องของงานด้วยนะเบื่อเซ็งเครียดได้นะคะแต่พอถึงเวลาทำงานนี้ต้องกระตือรือร้นนิดนึงนะคะหรือว่าต้องระมัดระวังนิดนึงใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขเอกสารนะคะก็เรียกว่าดูให้ดีนะคะการพลาดการมีปัญหานะคะช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังวางแผนให้ดีด้วยนะคะส่วนการเงินก็เช่นกันนะคะการเงินนี่คนวันจันทร์ค่อนข้างจะตึงนะคะช่วงนี้นะบางคนมีเงินเก็บนะคะแต่ก็ไม่อยากจะเอาเงินเก็บออกมาใช้นะกลัวว่าจะไม่พอใช้นะคะบางคนอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บนะคะนะเรียกว่ามันอาจจะมีในเรื่องของคำว่ากังวลยิ่งเครียดหนักเนาะเรียกว่าจะใช้จ่ายแต่ละวันนะคะก็ตึงอยู่แล้วนะคะและกังวลไปในเรื่องของหนี้สินอีกนะคะเพราะฉะนั้นหนี้สินเนี่ยวางแผนให้ดีนะคะคนวันจันทร์เรียกว่าต้องเคร่งครัดในเรื่องของการเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะไม่อย่างนั้นนะหนี้สินมันอาจจะงอกขึ้นอีกก็ได้ด้วยนะคะพยายามอย่าทำอะไรที่ มันจะทำให้มีหนี้เพิ่มก็แล้วกันนะคะเรียกว่าเอาจะทำอะไรก็พอประมาณนะคะพอกินพออยู่นะคะพอใช้นะคะส่วนโชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่าพอแค่ได้ค่าขนมนะระวังมันจะเฉียดด้วยนะคะคนวันจันทร์ส่วนใหญ่จะเฉียดไปเฉียดมานะคะตัวเองไม่ค่อยจะมีโชคนะอาจจะต้องพึ่งดวงนะคะจากคนอื่นค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้มันดูเงาเงาเศร้าๆนะคะเรียกว่าด้วยตัวคุณอาจจะมีเรื่องราวเครียดๆนั่นเองนะมันก็เลยส่งผลกระทบในเรื่องของความรักไปด้วยนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะกำลังแอบชอบใครบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณนะคะ เรียกว่าได้แต่แอบแอบมองๆนะคะสุขภาพช่วงนี้คนวันจันทร์เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะเรียกว่าเกิดจากความเครียดด้วยนะบางคนเครียดลงกระเพาะนะคะ อาจจะมีปัญหาท้องไส้ปั่นป่วนตามมาอีกนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเธอเองเพราะความรู้เป็นทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครนำไปจากเธอได้นะคะช่วงนี้ใครที่คิดจะลงทุนอะไรก็เรียกว่าศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีนะคะลงทุนกับความรู้ไม่สูญเปล่าค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข6และเลข4นะคะวันนี้คนวันจันทร์ถ้าจะทำบุญแนะนำให้ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะคนวันอังคาร8ถ้วยนะคะนอนไม่ค่อยจะหลับช่วงนี้เครียดนะคะนะ8ถ้วยเนี่ยบางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ บางคนทำงานต่างบ้านเกิดเมืองนอนนะคะนะทำให้อาจจะมีความเหงาเหงาเศร้าเศร้าซึมซึมช่วงนี้นะคะคิงดาบนะคะมุ่งมั่นนะคะในการคิดในการตัดสินใจในการเรียนรู้ในการฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามามีความคิดใหม่มีไอเดียใหม่มีงานใหม่ๆนะคะหรือบางคนโชคดีมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะเรียกว่าได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะแต่ช่วงนี้คนวันอังคารก็ค่อนข้างจะเรียกว่าโหมนะคะหักโหมในเรื่องของงานค่อนข้างจะมากเลยนะเพราะบางคนเห็นไหม ไม้เท้ากับ8ถ้วยนะคะทำงานนะคะเข้ากะทำงานควงกะนะคะทำงานต่อ OT นะคะหรือว่าทำงานนี้เรียกว่าอาจจะเกินเวลาก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยนะคะหรือบางคนดูหนังสือหนังหาตำรับตำรากันจนดึกดื่นนั่นเองถ้าค้าขายนะคะก็เรียกว่าค้าขายช่วงเช้ามืดอาหารโต้รุ่งนะคะหรือค้าขายช่วงค่ำๆนะคะส่วนการเงินนะคะวันนี้เรียกว่าไม่เหนื่อยไม่ได้เงินนะคนวันอังคารนะคะเรียกว่าต้องเหนื่อยอย่างเดียวเลยนะถึงจะได้เงินมานะคะแล้วการเงินก็เรียกว่าต้องดูให้ดีด้วยนะคะจะใช้จ่ายอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะแต่ก็ยังถือว่าเป็นความโชคดีนะคนวันอังคารเด็กถือไม้เท้า เรียกว่าอาจจะมีแนวทางในการหาเงินช่องทางในการหาเงินเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะส่วนโชคลาภเนี่ยนะคะมีจากเด็กนะคะมีจากเด็กจากกุมารนะคะแต่ว่าเอาแค่พอหอมปากหอมคอนะเพราะคนวันอังคารวันนี้มีโชคจากงานมีโชคจากคนอุปถัมภ์มากกว่านะคะส่วนความรักนะคะวันนี้อาจจะดูเหงาๆไปบ้างนะคะบางคู่นี่อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกันนะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะเรียกว่าอีกคนเข้ากะนะคะเข้ากะกลางวันอีกคนเข้ากะกลางคืนนะคะเลยอาจจะแบบไม่ค่อยเรียกว่าสวนทางกันเนาะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้การรักมันก็เลยอาจจะดูเหงาๆไปนิดนึงนะคะแต่โดยภาพรวมยังคงเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าคุณโสดคุณก็ไม่เหงานะเพราะช่วงนี้นะคะคุณอาจจะเครียดอยู่กับงานนั่นเองค่ะสุขภาพนะคะเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะความดันไมเกรนอาจจะถามหาก็ได้ค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ ความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะเธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่นะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข1และเลข1ค่ะ มาดูคนวันพุธค่ะ คนวันพุธ8ดาบนะคะช่วงนี้ดูเครียดๆนะคะคนวันพุธนะไพ่8ดาบเนี่ยนะคะเรียกว่าปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะบางอย่างก็พูดไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้นะคะ8เหรียญด้วยนะคะนะเรียกว่าโฟกัสไปในงานที่ตัวเองทำนะคะฝึกฝนพัฒนานะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะไม่ต้องไปสนใจนะคะเสียงนกเสียงกาเสียงติฉินนินทาสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าปล่อยวางบ้างนะคะนะยังมีเรื่องราวดีๆนะคะมีคนที่คอยให้กำลังใจเราอยู่นะคะเรียกว่าได้กำลังใจที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองไปแต่ในสิ่งที่ดีๆก็แล้วกันนะคะการงานเนี่ยบางคนอาจจะเครียดกับงานที่ตัวเองทำนะหรือว่าอาจจะเรียกว่าค่อนข้างจะกดดันตัวเองนะคะในงานในสิ่งที่ตัวเองทำกลัวจะทำออกมาไม่ดีนะคะกลัวว่าจะไม่ถูกใจคนรอบข้างกลัวว่าจะไม่ถูกใจหัวหน้างานนะคะเรียกว่าให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะคะคุณทำได้นะคะคุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เก่งเรียนรู้ได้เร็วนะคะหรืองานบางอย่างเนี่ยถ้าตัวเองแบบ อาจจะไม่ได้มีความรู้มากมายลองมองหาที่ปรึกษานะคะนะลองขอคำปรึกษาขอคำแนะนำนะคะจากหัวหน้าจากเพื่อนจากคนรอบข้างนะคะยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกับคนวันพุธนะคะถามว่างานมั่นคงไหมงานยังมั่นคงอยู่นะแต่คนวันพุธอาจจะรู้สึกเบื่อๆนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังรอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานอยู่ก็ได้ก็อาจจะรอด้วยความลุ้นรอด้วยความเครียดนั่นเองนะคะใครที่ตกงานว่างงานออกไปสมัครงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานการค้าการขายวันนี้มียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะส่วนการเงินนะคะขยันมากมีเงินมากนะคะการเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากฝีมือจากความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะถามว่ามีคนอุปถัมภ์ไหมมีนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะสุดท้ายตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนโชคลาภนะคะจากคนรักนะคะจากคนใกล้ตัวนะคะคนวันพุธไม่ค่อยมีโชคนะวันนี้นะคะอาจจะต้องพึ่งดวงจากคนรักหรือว่าจาก เพื่อนสนิทนะคะคนรู้ใจก็ได้ด้วยค่ะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะช่วงนี้คุณมุ่งไปในเรื่องของงานนะคะคุณมุ่งไปในเรื่องของคำว่าอนาคตมากกว่านะคะก็เลยอาจจะไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคะ เรียกว่าขนาดมีแฟนยังไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนเลยนะคนวันพุธเนี่ยนะคะสุขภาพนะคะคนวันพุธวันนี้อาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกนะคะเรียกว่าอาจจะตึงๆช่วงบ่าช่วงไหล่ด้วยนะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ หมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้วเวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข8และเลข2นะคะ มาดูคนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัส9ดาบนะคะช่วงนี้กุมขมับเลยนะเครียดนะคะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทำให้นอนก็ไม่ค่อยจะหลับนะนอนหลับหลับตื่นตื่นนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกที่นอนนอนไม่สบายตัวนอนแล้วเจ็บหลังปวดหลังนะคะหรือบางคนช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตานะคะสายตาศีรษะนะคะเรียกว่าอาจจะความดันไมเกรนขึ้นได้นะคะ The Fool นะคะ The Fool นี่เรียกว่า ต้องใช้คำว่าปล่อยวางบ้างนะคะกับเรื่องราวกับบางเหตุการณ์ที่เรายังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้หรือไพ่ใบนี้เตือนว่าจะทำอะไรนะคะระมัดระวังนิดนึงนะอย่าทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียได้นะคะโดยเฉพาะใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินเบื่อเหลือเกินกับงานนะคะถ้าจะเปลี่ยนจะย้ายก็ให้ได้งานใหม่ก่อนนะคะไม่อย่างนั้นคุณมีเกณฑ์ตกงานว่างงานได้ด้วยนะคะ6ไม้เท้านะคะการงานนะคะใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอันนี้การงานโดดเด่นนะหมอฟ้ามองว่าถึงแม้ว่ามันจะมีความเครียดมีความอึดอัดเข้ามามีปัญหามีอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะแต่สุดท้ายคุณจะผ่านมันไปได้นะเพราะ6ไม้เท้าคุณจะได้รับการยอมรับนะคะจากคนรอบข้างนะคะเรียกว่า มีชัยชนะเข้ามาเนาะใครยิ่งใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบ อันนี้ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นนะคะ ในการดูหนังสือหนังหาตำรับตำราให้มากเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าความสำเร็จของคุณไม่ได้มาแบบง่ายดายนะ ต้องใช้ความเพียรพยายาม ต้องใช้ความอดทนนะคะ ต้องใช้ความมุมานะอุตสาหะนะ ถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้นะคะ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ก็เรียกว่างานก็ต้องดูให้ดีรอบคอบด้วยนะคะ ใครที่เรียกว่ารับออเดอร์ระวังออเดอร์จะตกหล่นนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะคะ หรือว่าในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาการลงนามสิ่งต่างๆ อ่านให้ดีนะ ดูให้ดีก่อนนะคะทำความเข้าใจให้ดีก่อนนะคะ เดี๋ยวปัญหามันจะเรียกว่าปัญหาเล็กๆ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาบานปลายนะคะ เรียกว่าเป็นปัญหาที่สะท้อนย้อนกลับมานะคะ ส่วนการเงินนะคะ คนวันพฤหัสนะ The Fool หาเงินเก่งแต่ใช้เก่งนะคะ เรียกว่าหมดหมดหาได้นะ แต่วันนี้นะคะ ใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ ในเรื่องของเอกสารก็แล้วกัน ความรักนะคะ ช่วงนี้นะ รักมันอาจจะดูเหงา รักมันอาจจะดูเศร้าไปบ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องราวให้ต้องกระทบกระทั่งกัน หรือว่าอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ เรียกว่าอาจจะมีความหึงหวงความระแวงซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีอะไรนะ เรียกว่าบางครั้งนะคะ คนวันพฤหัสคุณอาจจะได้คนรักที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่า รักพวกพ้องรักเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ คนรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะทำให้คุณอาจจะรู้สึกหึงหวงนะคะ เอ๊ะเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมนะคะไพ่ไม่ได้มีในเรื่องของการนอกใจนะคะ เรียกว่ามันมีแค่ความระแวงเท่านั้นเองนะคะ สุขภาพก็เช่นกันนะคะ สุขภาพ The Fool เนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการลื่น การหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงได้นะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ เร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข9มีเลข0และเลข6นะคะ ถ้ามีใครเข้ามาก็คนวันพฤหัสนะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็ต้องดูให้ดีด้วยนะ อาจจะเข้ามาแค่แบบให้หวั่นไหวใจเต้นตูมตามนะคะ หรือว่าประเภทมาไวไปไวก็ได้ด้วยนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันเนาะ มาดูคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์ไพ่ The Star นะคะไพ่ใบนี้นี่เรียกว่า สดใสนะวันนี้นะคะ คนวันศุกร์ดูสดใสนะคะนะเรียกว่าดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมด้วยนะคะนะไพ่ The Star เนี่ยนะคะ เรียกว่า ดูดีสุขุมรอบคอบนะคะนะ The Star เนี่ยนะคะเรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะในวันนี้นะ The Star ขึ้นมานะคะ10ไม้เท้านะคะ The แบกเหมือนกันนะคนวันศุกร์นะคะแบกทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินนะคะปัญหาสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าแบกเอาไว้หมดเลยทีเดียวนะคะรับเอาไว้คนเดียวนะคะ 10ถ้วยนะเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักนั่นเองนะคะเรียกว่ายอมลำบากยอมเหนื่อยนะคะเพื่อครอบครัวนะคะ วันนี้การงานเนาะ10ไม้เท้าก็งานเยอะงานยุ่งนะคะบางคนนี่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวนะคะไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนหรืออาจจะมีแผนว่าต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จนะคะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์อาจจะพาครอบครัวพาคนรักนะคะไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนนะคะอาจจะมีโปรแกรมเอาไว้ในหัวแล้วนะคะวันนี้ก็เลยอาจจะ ค่อนข้างจะดูยุ่งๆอยู่กับงานนะคะบางคนนี่เรียกว่าต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านเลยนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานอกสถานที่ก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่ามันเกี่ยวข้องกับสถานที่ด้านนอกเนาะหรือว่าบางคนออกไปติดต่อกับลูกค้านะคะนอกสถานที่ก็ได้ด้วยเช่นกันการงานวันนี้หมอฟ้ามองว่านะงานเยอะนะคะงานเยอะแต่เรียกว่าคุณก็ค่อนข้างจะดูชิลๆนะค่อนข้างจะดูชิลๆดูสบายๆนะคะไม่ได้เร่งรีบจนเกินไปนะคะก็เรียกว่าทำไปเรื่อยๆนะคะแต่เรื่อยเอื่อยเฉื่อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะยังไงก็เพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะงานมันจะได้ไม่ดูแบบกองเต็มโต๊ะนะคะในวันนี้ส่วนการเงินนะคะเรียกว่าหาเก่งนะคะการเงินเนี่ยนะคะหาเก่งมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางแต่นะคะหาเก่งก็มีในเรื่องของคำว่าภาระที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการมากด้วยเช่นกันนะแต่ก็เรียกว่าเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักนะคะไม่เป็นไรเนาะหรือวันนี้นะคะไพ่ The Star บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการซื้อข้าวของเข้าบ้านนะคะนะตกแต่งบ้านปรับเปลี่ยนบ้านนะคะบางคนลุกขึ้นมาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะเรียกว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านด้วยนะคะการเงินหมอฟ้ามองว่าคุณยังมีรายได้เข้ามาคุณยังมีการเงินที่ดีเข้ามาหรือบางคนการเงินถ้าตึงมือก็ยังมีคนช่วยเหลือยังมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินอยู่นั่นเองนะคะแต่ยังไงก็เรียกว่าวางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะส่วนใหญ่คนวันศุกร์การเงินจะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวซะมากกว่านะคะ ความรักนะคะความรักนี้เรียกว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะเรียกว่าต่างคนต่างก็มีงานต่างคนต่างก็มีหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็น ตัวคุณนะคะหรือว่าคนรักของคุณหรือบางคนเนี่ยเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนอยู่กับบ้านดูแลบ้านแต่คนรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้สักเท่าไหร่นะคะแต่โดยภาพรวมก็เป็นความรักที่ดีนะคะเรียกว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีนั่นเองค่ะเพราะ10ถ้วยเนาะเป็นไพ่ของความรักนะคะ บางคนอาจจะอยู่บ้านทำกับข้าวทำอาหารนะคะ รอแฟนรอคนรักกลับมานั่นเองนะคะคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณโสดคุณก็ไม่เหงานะคุณโสดคุณก็มีความสุขในแบบฉบับในสไตล์ของคุณนะคะสุขภาพวันนี้ใครที่แบกยกหามของหนักนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่นะคะ ปวดนะคะนะ เส้นเอ็นนะคะนะจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเส้นเอ็นช่วงบ่าช่วงไหล่มันอาจจะตึงๆก็ได้ด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ จำไว้นะเธอมีเจตจำนงอิสระในการเลือกจัดสรรชะตาชีวิตให้กับตัวเองเสมอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข0และเลข0นะคะสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ มาดูคนวันเสาร์บ้างค่ะ คนวันเสาร์5ดาบเลยนะคะ ดาบเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะ และพกไพ่5ดาบนะคะ วันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะคนวันเสาร์ดูเครียดๆนะ เรียกว่าอาจจะเครียดกับเหตุการณ์ เครียดกับสถานการณ์ปัญหาสิ่งต่างๆ เรื่องราวผู้คนนะคะ หรืออาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ ในองค์กรในหน่วยงานนะคะ ระวังจะมีปัญหากับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรอาจจะดูเหมือนมีคนคอยขัดแข้งขัดขานะคะอาจจะมีคนที่เขาไม่ได้เห็นด้วยในความคิดของเราไม่ได้เห็นด้วยในการกระทำของเรานะคะทำให้ตัวเราเองก็อาจจะรู้สึกว่าชัยชนะที่ได้มาเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะ เลยอาจจะรู้สึกเครียดรู้สึกทุกข์นะคะ เรียกว่าบางคนนี้จะเอายังไงต่อไปดีกับชีวิตนะคะ รู้สึกสับสนกังวลว้าวุ่นบางครั้งไม่อยากจะเจอกับใครนะคะเด็กถือเหรียญนะคะ สร้างกำลังใจสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะ สร้างความฝันสร้างความหวังดีๆนะคะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็ เรียกว่าทำให้มันดียิ่งขึ้นไปเนาะรวมถึงนะคะ วันนี้2ดาบขึ้นมาด้วยนะ2ดาบ5ดาบนะคะ มันมีความเครียดเข้ามานะคะ อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆงานเก่าๆนะคะ ที่อาจจะต้องกลับมาเคลียร์ใหม่แก้ไขใหม่จัดการใหม่นะคะ หรือสิ่งที่เราเซ็นเราลงนามไปเนี่ยนะคะ เรียกว่าวันนี้มันอาจจะมีปัญหากลับมานะคะทำให้เรารู้สึกว่าเครียดนะคะ ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ สับสนไปหมดนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกหัวหน้าติติงนะคะนะ ถูกตำหนิทำให้อาจจะมีความรู้สึกน้อยนะคะ น้อยใจอยู่บ้างในวันนี้ งานเนี่ยเรียกว่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้นะตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ หรือว่างานบางอย่างถ้าคุณทำคนเดียวเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยนะ ถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือจากคนรอบข้างเนี่ยนะคะ บางครั้งต้องรู้จักที่จะพูดด้วยนะ ต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เรียกว่าอะไรที่มันตึงเกินไปก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีนะคะ หย่อนเกินไปก็ไม่ดีเอาแค่พอประมาณก็แล้วกันนะคะ แต่พวกดาบเนี่ยค่อนข้างจะตึงเลยนะคะ แล้วคนวันเสาร์วันนี้หน้าตาดูเคร่งขรึมดูเครียดๆนะ มันอาจจะทำให้คนรอบข้างหรือเพื่อนเนี่ยนะคะ อาจจะไม่กล้าที่จะเข้าใกล้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าเริ่มต้นจากรอยยิ้มก็แล้วกันนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เป็นการสร้างนะคะ มิตรภาพที่ดีนั่นเองค่ะการเงินนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะตึงๆมือนะคะ แต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือถ้าโชคลาภก็เรียกว่าเด็กจะให้โชคนะคะ เด็กกุมารจะให้โชคนะ แต่ก็เรียกว่าพอได้ค่าขนมอย่าซื้อมากนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ แล้วการเงินก็ต้องวางแผนให้ดีในเรื่องของการเงินด้วยนะ เรียกว่าบางคนนี้หมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ วันข้างหน้าการเงินอาจจะลำบากได้ค่ะ ส่วนความรักนะคะเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ บางอย่างหนักนิดเบาหน่อยต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันบ้างนะคะ ความรักไม่ใช่การช่วงชิง ไม่ใช่การเอาชนะกันนะคะ แต่คือการดูแลใส่ใจนะคะ ความรู้สึกของกันและกันนั่นเองค่ะ คนโสดอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะช่วงนี้นะคะ หมอฟ้ามองว่าโสดสนิทนะคะ สุขภาพนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาบ่าไหล่นะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างค่ะ ความกลัวอยู่ที่จินตนาการนั่นแหละ ความจริงแล้วไม่มีอะไรที่เธอต้องกลัวเลยนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข2และเลข1ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ